เนี่ย
เฮ้ย หลังดีนะ
โกเด้นเล่นกับน้องลูก น้องเรียกน้องดิน้องเรียกน้องดิ
น้องตัวแข็ง
ไม่เห่าไม่กระโชกมันไม่เป็นไรหรอกโกเด้นอ่ะ
ดมตูดอยู่ เจ๊ดมตูด
น้องเรียกน้องดิ
ลงไปเลย
เพชรเรียกเพชรดิ
ลงไปเลย ลงไปเลย
เออเอากรงออกไปเอากรงออก
กลัวไม่กลัว
เพชรเรียกเพชรดิ
ดมตูดกัน
งงงงอยู่
ไอ้ฮานะโดนขมั่มแน่เอามา ดูพฤติกรรมมันก่อน
อืม
อย่างเงี้ยได้ไม่มี
ได้มันไม่เห่าไม่ฉุก
มันงงว่าอะไรมาอยู่ได้ยังไง อีกตัวหนึ่ง
โอเด่น อืม นิ่งกับน้อง
อันนี้ก็กลัว ไหนว่าโซนไงวะไอ้เพชรมานี่หมดฤทธิ์เลยเหรอ
<laughs> นิ่งเลย
เมารถมาอ้วกมา
เหรออ้วกเหรอ
อืม
อ้วกมา
โอ้โหไปเชียงรายอดเลยเนี่ย เพชรเอ้ยไม่อดไปเชียงใหม่เลยเนี่ยเพชรเอ้ย
โอเด่น หน้ามันไม่น่ากลัว เออ
ทิ้งมันไว้2 วันไปเชียงรายตุ่มขึ้นเลย ยุงกัดมัน
ต้อยทำหมันแล้วเหรอ
วันนี้เขาจะมาเอามันไป
อืมโหยถ้าทำนะอ้วนปักแน่เลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าไม่ทำอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งมดลูก
อืม
จริงปะ จริงปะลุงลำ
ถ้าไม่มีลูกอ่ะ
อืม
ไม่มี
ไม่เป็นไรหรอก
ฉีดยาเหรอ
ดูสินะเร็ว
เป็นมะเร็งมดลูกเป็นเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงเป็น
ไม่รู้
มันไม่เกี่ยวมั้ง
เออมันแกว่งหางนะมันเล่นกับน้องมันหรอก
ไป เฮ้ยเล่นกับน้องไหม
ไปทำปะ
เดี๋ยวลุกมา จริงๆไอ้เพชรมันต้องลุกมานั่นน่ะ
เอ้ย เร็ว
ดื้อ
ตัวแข็งเลยอ่ะ
เล่นเล่น
กลัวไม่ถูก
นิ่ง นิ่งเลย
มันกลัวใช่ไหมเนี่ย
เออเติบที่
นี่มาใหม่อยู่ เฮ้ยไปแล้ว เออสั่นเลย
เอาละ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 
ลุกดิ
เจมนี่
เอาละ
หืม
นี่
อะไรฮะนะ
จะไป
หืม
โกลเด้นกินไหมเนี่ย
โกลเด้นกินเลย
กินเหรอ
ไม่กิน ถ้าหมาตัวไหนไม่เห่าก็โชคใส่มันนะมันไม่มีทำหรอกอีโกเด้นน่ะ นั่นเอาละเอาละ หมาเจมบอก10,000ยังไม่ขายเลยอีโกเด้นงับทีเดียวตายเลย ไม่จ่ายค่าเสียหายนะเว้ย
เล่นหูน่ารักมันใจหาย
ดู
ดูเลยหูรีบเลยกลัว
เอาหมามา
นะ
เอาคูแม่มา เอาแม่มันมา
เหรอ
อืม
แม่มันอยู่ในรถเหรอ
ใช่แม่ป้าไปดูดิอยู่หลังรถเลย
เหรอ เดี๋ยวสักครู่
โอ้ยอย่างนี้มันเล่นแล้วมันยอมแล้วเจสซี่มา